ยามเย็น ปล่อยเจ้าน้องมะม่วงออกมาเดินเล่นนะทุกคน ตามอัธยาศัย เล่นฟุตบอลบ้าง เดินสำรวจบ้านบ้างนะ เออเขาก็ไม่เครียดนะทุกคน ไม่บินแล้วนะ ไม่บินไปไหนทั้งนั้น มองมอง มองพี่นา ไม่ต้องมาหายายลูก เดินเล่นเลย เดินเล่น เดินเล่นเลยลูกอะ ไปไหนก็เรื่องหนูเลย เดินแถวนี้นะ หิวก็เข้าไปในกรงนะลูก หิวก็เข้าไปในกรงไปกินอาหารไปกินน้ำนะ รู้เรื่องไหมลูก อันนี้เป็นการที่แบบว่า ฝึกนกให้เชื่อง แล้วก็ให้เขาแบบว่าได้ผ่อนคลายเนาะ ไม่มีความรู้สึกว่าโดนกักขังนะทุกคน ตอนนี้น้องมะม่วงกำลังผัดขนนะคะ คีออนออซอที่หนึ่งเลยทุกคน นี่มาแล้วมาแล้ว ไปเข้าไปในกรงลูกไป ไปกินน้ำไปกินข้าว หรือจะเล่นฟุตบอล มะม่วง ม่วงจะเล่นอะไรเปล่าล่ะ กรงอันนี้อันนี้คือ อ่าบ้านน้องมะม่วงนะ ส่วนอันนู้นบ้านเจ้าข้าวต้มมัดนะทุกคน อันนู้นบ้านข้าวต้มมัดหลังเล็กนะ บ้านมะม่วงก็จะหลังใหญ่หน่อยนะทุกคน นี่ น่ารัก ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหายายเลย ข้างหลังนู่นก็จะเป็นตู้ฟักไข่นะ สารพัดไข่นะไม่ว่า ตัวไหนที่แบบว่าไม่พร้อมที่จะฟักพี่นาก็จับมาฟักหมดทุกคน เป็ดไก่ห่านนกนกกระทานะ กำเนิดจากตู้ซักผ้าอันนี้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ต้องมาหายายนะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลย อยู่นู่นแหละ ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาลูก ไป ไป ไปลูกไป ไปอยู่นี่ อยู่นี่ เอาเลย เอาเลย ไม่ต้องมาหายาย ไม่ต้องมาหายายลูก ไป เออ จ้า พี่นาก็พามาดูน้องมะม่วงเนาะ วันนี้เขาจะออกมาเดินเล่นนอกบ้านอย่างนี้นะทุกคน พี่นาก็จะเปิดประตูให้เขาเนี่ย เขาอยากจะเข้าจะออกก็เรื่องของเขาเลย น้องก็จะเดินเล่นอยู่แถวเนี้ยค่ะเนี่ย อ่า ไม่เหมือนนกแล้วทุกคน ทุกวันเนี่ยจะเหมือนหมาไปแล้วนะ หนูแทบจะไม่ใช่นกแล้วนะ หนูจะเหมือนหมาแล้ว เดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกเหมือนน้องหมาเลยทุกคน แล้วก็ดุมากนะทุกคน ถ้าแปลกหน้าจะมาจับไม่ได้นะ อ้าปากรอเลยนะทุกคน ถ้าไม่คุ้นเคยเนี่ยมะม่วงกัดหมับเลยนะ bye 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 ก่อนลูก bye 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 เอฟ ซี ดิ bye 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 ครับ ไม่ต้องมา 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 สวัสดีครับ